ค่ะพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ FC หมอลำศิริพรน้อย สมบูรณ์สุขุสุขคนค่ะ เมื่อนี้ค่ะ เราก็อยู่ที่สวนสาธารณะออดหลอดอีกเช่นเคยค่ะพี่น้อง เมื่อนี้ค่ะมีแนวแปลกหูแปลกตามาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะนะคะ ซึ่งจะมีการจัดงานนะคะในวันที่ 17 เนาะพี่น้องเนาะ เป็นงานฉลองนะคะ เปิดนะคะ เปิดสวนสาธารณะเนาะพี่น้องนะคะ ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่นะคะ เพิ่นก็ได้มาจัดเตรียมจัดสถานที่นะคะ ในการตกแต่งสถานที่นะคะ เพื่อความสวยงามค่ะ ในมื้อจัดงานเนาะพี่น้องเนาะ ของวันที่ 17 พฤศจิกาสิฮอดนี่ค่ะพี่น้องค่ะ เนี่ยค่ะ หมอลำศิริพรน้อยสมบูรณ์ก็เลยมื้อนี้ว่างค่ะ ก็เลยพาพี่น้องค่ะ มาชมบรรยากาศนะคะ ในการจัดตกแต่งสถานที่นะคะ บ่ว่าสิเป็นผ้าแพร ผ้าไทย ผ้าธงเนาะ เขาจะเอิ้นผ้าธงนะคะพี่น้อง ห้อยเต็มเลยนะคะพี่น้องคะ เนี่ยค่ะ สวยงามค่ะพี่น้อง บรรยากาศของสวนสาธารณะออดหลอดของเราวันนี้ก็มีแต่ความสวยงามอีหลีค่ะพี่น้อง จัดตกแต่งในการจัดงานนะคะ เปิดสวนสาธารณะออดหลอดของวันที่ 17 เนาะพี่น้องนะคะ เนี่ยค่ะ จะเป็นธงแนวนี้เนาะ เป็น เขาเอิ้นอีหยัง ศิริพรก็เอิ้นบ่ถืกนะคะพี่น้อง คันผู้ใดฮู้ก็คอมเมนต์บอกนำแหน่ก็แล้วกันเนาะพี่น้องนะคะ สวยงามค่ะพี่น้อง พร้อมด้วยผ้าธงนะคะพี่น้องคะ เนี่ยค่ะ สวยสดงดงามนะคะ วันที่ 17 18 นะคะ ขอเชิญชวนนะคะ ชาวศรีสะเกษทุกๆ ท่าน มาร่วมเปิดงานสวนสาธารณะออดหลอดของเรานะคะ ได้เนาะพี่น้องนะคะ ที่สะพานขาว อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษค่ะพี่น้องคะ 17 18 เด้อพี่น้องนะคะ เนี่ยค่ะ มาชมความยิ่งใหญ่ ก็อาจจะมีการแสดงหรือจั่งใด ศิริพรก็ยังบ่ทันได้ฮู้นะคะ ว่าเพิ่นสิมีการจัดตกแต่งแนวใดแหน่นะคะ ขอเชิญชวนทุกๆ ท่านนะคะ มาเที่ยวงานเปิดลานออดหลอดกันนะคะ